มาโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิว Acer นะครับผมรุ่นอะไรเนี่ย รุ่น Aspire 1นะครับผม 4720Z นะครับผมเครื่องนี้เองอ่ะมาดูกันใกล้ๆก่อนนะครับ มารีวิวเองอะไรเองเลยนะครับผมสดๆ ไม่มีสตอเบอแหลอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ มาเรามาเปิดเครื่องกันก่อนนะครับผม มาเปิดเครื่องกันก่อน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Acer นะครับผมเครื่อง Acer ก็จะอันนี้ผมชาร์จแบตอยู่นะครับผมรู้สึกว่ามันจะเก็บแบตได้นิดนึงนะผมเดี๋ยวหลังจากคุยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองถอดสายชาร์จออกนะครับผม แถมพร้อมอุปกรณ์ทุกอย่างเลยอันนี้ผมลง Windows 10 ให้นะครับผม ตามสภาพจริงเลยนะผมไม่ได้แบบ แต่งภาพหรือตัดต่อวิดีโอใดๆทั้งสิ้นนะผมอันนี้ผมก็จะแถมเมาส์ให้นะผมของ MD Tech เลยนะครับผมมาอันนี้ก็ลงโปรแกรมพื้นฐานให้นะครับผมมาเรามาใช้ตัว Touch ตัวนี้นะผมตัว Touch Score ตัวนี้ที่สามารถแทนเมาส์ได้นะครับผม นี่ ก็สามารถใช้ได้ปกตินะผมมาเรามาดูสเปคกันก่อน ว่าเหมือนที่ คุยไว้หรือเปล่านะครับสเปคคร่าวๆมันก็จะประมาณนี้นะผมเดี๋ยวผมซูมให้ซูมใกล้ๆเลยนะผมซูมใกล้ๆ ปึ๊บมาดูตรงนี้นะครับผม Intel Pentium CPU T2370 ความเร็วนะครับผม 1.7 จิกะไบต์ นะผมจิกะเฮิรตซ์นะครับผมจิกะไบต์นั่นมัน RAM นะครับผม RAM 1 จิกะไบต์นะครับผมลง 32 บิตให้นะครับผมเพราะว่า RAM มันน้อยเนาะ RAM มันไม่ได้เกิน4 กิกนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดู Task Manager นะครับผม เรามาดู Device Manager นะครับ <coughs> ก็ตัวนี้นะผมก็ลง driver ให้แต่ว่าโมเด็มตัวนี้เราไม่ได้จำเป็นแล้วโมเด็มนี่สมัยก่อนแล้วนะครับผมมา ตื้อดูอะไรอีก Hard Disk เนาะ Hard Disk อยู่ไหน Hard Disk ตัวนี้นะครับผมเป็นของ Hitachi นะผม160 GB นะผมก็เก็บงานได้พอสมควรนะผมเดี๋ยวนี้เขาจะมีแฟลชไดรฟ์มี external hard disk ก็สำรองไปนะผมอันนี้ก็สามารถ ใช้ได้เลยนะครับผมคอมเพรสเซอร์ประมาณนี้นะผมมี wireless มีอะไรให้หมดเลยนะผม wireless ก็สามารถต่อตรงนี้ได้นะผมเล่น wireless ได้ปกติเลยนะครับผมเนี่ยต่อ wireless ต่ออะไรได้ปกติเลยนะครับผม เนาะโอเคโปรแกรมก็ลงโปรแกรมพื้นฐานให้นะครับผมพิมพ์งานดูหนังฟังเพลงอะไรได้หมดเลยเนี่ย โอเค ประมาณนี้นะผม เดี๋ยวผมจะลองพับให้นะครับ เดี๋ยวจะลองต่อ Wi-Fi ให้ด้วย เดี๋ยวลองพับดูก่อนนะผม พับดูเสร็จปุ๊บ ดู body มันซินะครับ ดู body มันเป็นยังไงนะผม ข้างหน้าก็ไม่ได้แบบเป็นรอยอะไรมากนะผม ก็ตามสภาพเนาะ ตามสภาพของคอมมือสองประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ถอดแบตนะครับ ผมถอดแบตออก ถอดไอ้ตัวเนี้ยไม่ใช่ถอดแบต ถอดสายชาร์จออกนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่นะ แล้วผมถอดสายเมาส์ออก เดี๋ยวผมจะพลิกดูรอบๆนะครับผม รอบๆมีอะไรบ้าง มาดูตัวนี้เลยนะผม ด้านล่างก็จะมีรูเสียบนะผม ฟังหนัง ต่อลำโพงนะครับ ใส่หูฟังอะไรได้ปกติ สมัยก่อนมันจะมีอยู่3รูไงนะครับผม อันนี้รูฟัง สีเขียวรูฟังเพลง แล้วก็ สีชมพูก็เอาไว้อัดเสียงได้นะผม อันนี้สามารถ เร่งเสียงลดเสียงอะไรได้นะครับผมเนี่ยหมุนได้นะผม สมัยก่อนมันดีอย่างนี้แหละ แต่ว่าสมัยนี้มีแค่1รูนะผม เวลาเราไปอัดเสียงเนี่ย ผมว่าไม่ค่อยโอนะครับผม อันนี้ CD-ROM นะผม CD-ROM ตอนนี้นะผมใช้ไม่ได้แล้วนะ มีพอร์ตนะผม พอร์ตเขาเรียกว่าพอร์ตอะไรอะ พอร์ต USB 2.0 นะผม 12 นะผม 12 รูละ แล้วก็มีตัวระบาย แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะสามารถ ต่อนะผมต่อ VGA ได้นะครับผม แล้วก็มีต่อสายแลนได้ แล้วก็ตรงนี้มีอีก2พอร์ต เป็น4พอร์ตนะผม พอร์ต USB 4 พอร์ต แล้วก็มี SD ช่อง SD card เสียบได้ด้วยนะครับผม ประมาณนี้ แต่ว่าไม่มีช่อง HDMI นะผม แต่เราก็สามารถซื้อต่อแปลงได้นะผม ถ้าจะต่อเข้าโปรเจคเตอร์อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็ปกตินะผม แบตอะไรก็ สมัยก่อนมันก็จะถึกๆหน่อยนะครับผม ประมาณนี้เนาะ body อะไรโอเคนะผม ไม่ได้เสียหาย ไม่ได้แตก ไม่ได้วิ่นอะไรสักอย่างนะผม มา เราลองเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าแบตมันยังอยู่ได้อยู่ไหม ปึ๊บ มากดนะครับผม กด แบตก็ใช้ได้อยู่นะครับผม แบตก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะผม แบตก็ใช้ได้ระดับหนึ่ง ก็สามารถ เนี่ย แต่ว่าแบตถ้าเพื่อนๆอยากให้มัน 100% ก็ไปเปลี่ยนได้นะผม อันนี้แบตแต่ 93% มันก็ได้อยู่นะ มันก็โยกย้ายไปไหนได้นะครับผม มา เมาส์ใช้ได้ปกตินะครับผมเนี่ย เมาส์นะครับผมใช้ได้ปกติ นี่เห็นไหมครับ เมาส์ใช้ได้ปกติเลย เดี๋ยวผมจะลองต่อ ตัวนี้ให้นะผม เป็นตัว Wi-Fi ให้นะครับผม เดี๋ยวผมเปิด Hotspot แป๊บหนึ่ง นะ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ ใจ มาโอเคนะครับผมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยมาเดี๋ยวเราลองเข้าดู YouTube นะครับผม เล่นเน็ตดู YouTube อันนี้ก็เป็น Microsoft Edge นะครับผมที่มันติดเข้ามาถ้าเพื่อนจะลง Chrome ลง Firefox ลง Safari อะไรก็ลงไปเองนะครับผม เข้าดู YouTube นะผมเนี่ยเล่นเน็ตได้ปกติเลยนะ Wi-Fi ปกติ Wi-Fi น่าจะเป็น 2G อะครับผม 2G ก็ปกตินะครับผมบางทีแบบโมเด็มมันไม่ได้มี 5G นะครับผม ก็ใช้ได้ปกติ ถ้าเพื่อนอยากเล่น 5G เพื่อนก็ซื้อพอร์ต USB มาใส่ได้นะผม ก็ประมาณนี้ มาโอเคนะครับผม เรามาดู YouTube กันหน่อยนะผมลองเสียงดูหน่อยมาฟังเพลงก็แล้วกันดึงดันนะครับผมของพี่คอเชล ต้องเสียงตรงไหนวะ อ่ะเร่ง 100% เลย ขยายให้นะ ภาพนะผมอันนี้ผมลง driver วิดีโอให้แล้วนะครับผม นี่เอาเต็มเลย full screen ไปเลยนะครับผม
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้ว
เสียงโอเคเปล่า
และก็รักเธอมา
ไม่แตกเลยนะครับผมลำโพงสมัยก่อนนี่ผมชอบอย่างหนึ่งเสียงไม่แตกแต่ถ้า
เธอไม่เคย
เราซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ๆนี่แบบโอ้โหเสียงแม่งโคตรแตกอะ โอเคป่ะ
และเธอรักก็เพียงแค่แต่เขา
โอเคป่ะ เราไม่เราใจ ไม่รักเราจะรักเขาโอเคนะ อ่ะทั้งหมดทั้งมวลนะผมขายที่ 2,500 บาทนะครับผมส่งฟรีจัดส่งฟรีเลยนะผมเพราะว่ามันจะมีค่าจัดส่งประมาณ200จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม โอเคเนาะ โน้ตบุ๊กแบบนี้นะผมหาไม่ได้อีกแล้วนะผมมีกล้องด้วยนะผมลืมบอกมีกล้องด้วยนะผมมีกล้อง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  กล้องกล้องกล้องเอ้ยกล้องกล้องกล้องอยู่ตรงนี้นะครับผมกล้องอยู่ตรงนี้นี่เป็นเว็บแคมได้ด้วยนะผมคุยกับสาวได้ด้วย เฟียวบาลา นะผมอ่ะ shutdown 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 นะผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็จับจองได้นะครับผมซื้อกันได้แล้วก็จะแอดมินก็จะส่งให้ทันทีนะครับผมก็มีนะผมสรุปแล้วก็จะมีนะผมมีตัวเครื่อง1ตัวนะผมแล้วก็เมาส์1อันนะผมแล้วก็สายชาร์จนะผมสายชาร์จอันนี้ผมเสียบปลั๊กอยู่ผมดึงมาไม่ได้สายชาร์จนะครับผมแล้วก็กระเป๋าแถมฟรีกระเป๋าด้วยกระเป๋าหนามากนะครับผมตกกระแทกนี่แบบตก ตึก3ชั้นเนี่ยไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> ประมาณนั้นเนาะโอเคนะครับผมฝากไว้เพียงแค่นี้นะผมแล้วเจอกันใหม่กับรีวิวรอบหน้า